หนองบัวลำภู ดินแดนอารยธรรมโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองราว 2,500 ปีมาแล้ว ปรากฏให้เห็นผ่านชุมชนเมืองเล็กๆ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งแหล่งโบราณคดีโนนพร้าว โนนดอนกลาง และโนนสัง ดินแดนที่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทได้ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงในยุคทวาราวดี ราวพ.ศ. 1100 ถึงพ.ศ. 1500 จากการพบใบเสมาหินทราย วัดพระธาตุเมืองพิน และวัดป่าโนนคำวิเวก และการเข้ามาของอารยธรรมขอม ราวพ.ศ. 1500 ถึงพ.ศ. 1700 จากการค้นพบฐานวิหารศิลาแลง ศิลาจารึก พระธาตุเมืองพิน และจารึกอักษรขอม วัดป่าโนนคำวิเวก ราวพ.ศ. 2105 ถึง 2106 วัฒนธรรมขอมเสื่อมลง อิทธิพลอาณาจักรล้านช้างได้เข้ามาแทนที่ พบหลักฐานการสร้างพระพุทธรูป ศิลาจารึกที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา และบ่อน้ำที่วัดศรีคูณเมือง ราวพ.ศ. 2112 สมเด็จพระนเรศวรได้เคยเสด็จมาตั้งค่ายพักแรม เมื่อครั้งร่วมเสด็จกับสมเด็จพระธรรมราชาที่ได้ยกกองทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง 19 พรรษา สืบต่อยุคนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบาน ราวพ.ศ. 2303 พระวอ พระตา ได้อพยพหนีจากเวียงจันทร์พาไพร่พลกองครัว ญาติพี่น้อง มาสร้างเมืองอยู่ณหนองบัวลำภูแห่งนี้ จวบจนสมัยรัชกาลที่ 4 ในปี 2433 ได้มีการจัดระเบียบการปกครองใหม่ ทำให้นครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานได้ขึ้นตรงต่อเมืองหนองคาย และได้เปลี่ยนชื่อเมืองขึ้นใหม่ว่า เมืองกมุตทาไสย จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นหนองบัวลุ่มภู ซึ่งเรียกตามลักษณะของเมืองที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่ชื่อว่าหนองซำซ้าง อยู่กลางเมืองมาแต่อดีต และในปี 2450 ได้มีการจัดรูปแบบการปกครองแบบใหม่อีกครั้ง มีการรวมหัวเมืองต่างๆ ตั้งเป็นเมืองจัตวา เรียกว่าเมืองอุดรธานี และหนองบัวลุ่มภู มีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของเมืองอุดรธานี และยกฐานะกลับมาเป็นเมืองอีกครั้ง เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2536 เป็นต้นมา เมืองไม่เคยร้างราผู้คนและหยุดนิ่ง มีเรื่องราวสืบต่อนับตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งปัจจุบัน เป็นเรื่องราวที่ลูกหลานชาวเมืองหนองบัวลำภูได้อาสาช่วยกันสร้างความเจริญรุ่งเรืองของเมืองแห่งนี้ บนพื้นที่กว่า 3,859.1 ตารางกิโลเมตร 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอนากลาง อำเภอโนนสัง อำเภอนาวัง และอำเภอสุวรรณคูหา